สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นาทีทองนะครับเมื่อวานนี้ก็สถิติก็ปังๆนะครับเนาะ71นะครับก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณเนาะเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยเนาะ นะครับสถิติที่อาจารย์คิดคำนวณไว้นะครับก็จะได้ 6 7 6 9 6 1 6 2 7 9 7 1 7 2 9 1 9 2 แล้วก็ 1 2 นะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ3ตัวบนเนาะ3ตัวบนออก9 7 1 2ตัวล่างออก70นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ71นะครับมาเนาะมาตรงๆเลยนะครับสูตรนี้ก็ยังเดินต่อเนาะเดี๋ยวอาจารย์เปิดหน้าสูตรในการคิดคำนวณนะครับก็ มาทำการคิดคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ ก็สวัสดีนะครับสมาชิกใหม่นะครับทั้งสมาชิกใหม่และเก่าเด้อเนาะนะครับ นะครับสูตรที่1นะครับหลัก10บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งหลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก1บวก2บวก1และบวก1นะครับ7บวกกัน2ครั้ง7 2 14 14บวก1เป็น15 15บวก7เป็น22บวก1เป็น23บวก2เป็น25บวก1เป็น26บวก1เป็น27นะครับ มาดูสูตรถัดมาเลยนะครับเนาะ หลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยล่างบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก2บวก1บวก4และบวก1นะครับ7บวก0ได้7 7บวก2ได้9 9บวก9บวก1ได้10 10บวก4ได้14บวก1ได้15นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับสูตรถัดมาเลยเนาะสูตรที่3นะครับ หลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลัก10นะครับ บวกกัน10ล่างเนาะบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก2บวก2บวก1และบวก1นะครับ9บวกกัน2ครั้ง18 18บวก7เป็น25บวก2เป็น27บวก2เป็น29บวก1เป็น30บวก1เป็น31นะครับ เราก็จะได้สถิตินะครับกันครบแล้วเนาะทั้งหมด3สูตรนะครับท่านผู้ชมเนาะเราก็เอาสถิตินะครับ3สูตรนี้นะครับมาเทียบเคียงกันนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวสถิติเด่นหลักตัวไหนเป็นตัวสถิติเด่นรองนะครับเนาะ โอเคนะครับเรามา จับคู่ สูตรกันเลยเนาะ2มี1 2มี1นะครับ3มี1นะครับ3มี1ตัว5มี1 5มี2 5มี3นะครับ6มี1
6 1ค่ะ
6มี1ตัวนะครับ
ตัว
7มี1 7มี2 7มี3
4 7 5
9มี1 9มี2
9 2
0มี1 0มี2นะครับ
ไม่เจอค่ะ
นะครับแล้วก็4มี1 4มี1นะครับ
โอ้ย
แล้วก็1มี1นะครับ โอเคนะครับเราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ย
นะครับตอนนี้ก็อาจารย์ก็
กาโกกี
จับให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ
จับ
นะครับก็ตัวนี้อาจารย์ก็จะได้ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ
แต่จับ
ให้สมาชิกนะครับคือ นะครับ6นะครับก็จะได้นะครับ57 59 50 56 79 70 76 90 90แล้วก็06นะครับ นาทีทองนะครับ ฮานอย โค้งสุดท้าย วันที่ 28-12-563 นะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคลิกโนนในวันนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอให้ทุกท่านนะครับเฮงเฮงปังๆกันทุกๆคนนะครับเนาะ นะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์เนาะวันนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ